สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์ชิ้นนี้ก็คือเกมกดกดปุ่มตามลูกศรนะครับ ลูกศรก็จะมีอยู่สองสีมีสีเขียวกับสีแดงนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวเราจะกดลูกศรตาม กดทิศตามทิศนั้นๆครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีแดงให้กดทิศตรงข้ามครับ ยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับ เขียวใช่ไหมครับเขียว แต่ว่าถ้าเป็นสีแดงกดลงมันจะไม่นับแต้มครับ
อืม
ถ้าถ้ากดถูกก็จะได้หนึ่งคะแนนครับ มีผู้เล่นสองคนถ้าใครที่ได้คะแนนเก้าคะแนนก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ หลังจากที่ชนะแล้วก็จะมีข้อความแสดงว่าใครเป็นผู้ชนะครับ อันนี้คือผู้เล่นที่หนึ่งชนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นการสาธิตการเล่นนะครับ
อ่า
หนึ่งสอง ตรงนี้เป็น แอล อี ดี Matrix ครับ คือไม่ได้ต่อแต่ละพอร์ตไล่วิ่งไล่เอาแทนใช่ป่ะครับ แล้วก็ คะแนนนับได้ตัวนี้มา โอเคอ่ะครับ เขียนด้วย Verilog มี if else ไหม มีมีอะไรอีกของ Verilog นอกจาก gate
คอกคอกคอกเอ่อ clock divider
clock divider อ่าฮะครับ